เทิงต่างประเทศกันดีกว่านะครับ มีช่องเคเบิลที่อเมริกาช่องหนึ่งครับ สั่งถอดรายการเรียลิตี้ที่ออกอากาศในช่องนะครับ เพราะว่าพบว่ามีดาราในรายการเนี่ยลวนลามเด็กผู้หญิงครับ รวมถึงไปดูสถิติการออกอากาศของรายการประกวดร้องเพลงที่ยาวนานที่สุดในโลกด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นครับ ไปดูหนังที่กำลังถูกจับตามองกันก่อนครับ นี่คือ Macbeth เวอร์ชันล่าสุดที่มีรายชื่อเข้าชิงปาล์มทองคำด้วยครับ
บทละครอมตะของวิลเลียม เชคสเปียร์เรื่อง Macbeth ได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์อีกครั้ง โดยครั้งนี้ได้พระนางมากฝีมือไมเคิล ฟาสเบนเดอร์และมาริยงโกติยาชมารับบทนำ แถมหนังยังได้เป็นหนึ่งในผลงาน 19 เรื่องที่เข้าชิงรางวัลปาล์มทองคำ รางวัลสูงสุดของเทศกาลหนังเมืองคานส์ประจำปีนี้ด้วยค่ะ โดยผู้กำกับจัสติน เคอร์เซลตั้งใจให้เวอร์ชันนี้สำรวจอาการผิดปกติทางจิตของ Macbeth และเลดี้ Macbeth ที่โยงใยและนำไปสู่หายนะในตอนท้าย ซึ่งสาวมาริยงก็ยอมรับว่าการรับบทเลดี้ Macbeth ยากมากๆค่ะ และเพราะหนังยกกองไปปักหลักถ่ายทำกันที่สกอตแลนด์ พอถูกผู้สื่อข่าวถามถึงข้อดีของการถ่ายหนังเรื่องนี้ หนุ่มฟาสเบนเดอร์ก็ตอบแบบติดตลกว่าคงจะเป็นวิสกี้อร่อยนั่นเองค่ะ ส่วนการแข่งขันร้องเพลงระดับยุโรป Eurovision Song Contest ก็ได้รับการจารึกชื่อลง Guinness World Records ว่าเป็นการแข่งขันร้องเพลงที่ถ่ายทอดทางโทรทัศน์ยาวนานที่สุดในโลก ตั้งแต่ออกอากาศครั้งแรกเมื่อปี 1956 ค่ะ ซึ่งก็ประจวบเหมาะที่การแข่งขัน Eurovision Song Contest ปีนี้ ฉลองครบรอบ 60 ปีพอดี โดย European Broadcasting Union ผู้จัดการแข่งขันก็รู้สึกภูมิใจกับความสำเร็จที่ได้รับ และมองว่านี่จะช่วยกระตุ้นให้คนที่มีความสามารถ เผยตัวตนออกมาให้โลกได้รู้ ที่สำคัญการแข่งขันปีนี้ซึ่งจัดขึ้นที่ออสเตรีย ยังเป็นปีที่มีประเทศส่งนักร้องเข้าชิงชัยเป็นจำนวนมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึง 27 ประเทศอีกด้วย ที่ผ่านมาศิลปินที่ชนะการแข่งขันเวทีนี้ และประสบความสำเร็จระดับโลกได้แก่วงแอบบ้าซิลินดิออน รวมถึงแชมป์ของปีก่อน คอนชิตาเวิร์สผู้หญิงมีหนวดจากประเทศออสเตรียนั่นเองค่ะ ปิดท้ายด้วยช่องเคเบิลของอเมริกา TLC ที่ถอดรายการเรียลิตี้ยอดฮิต 19 Kids and Counting ออกจากผัง หลังมีข่าวดาราชายลวนลามเด็กหญิงมาหลายรายในสมัยวัยรุ่นค่ะ โดยจอช ดักเกอร์วัย 27 ปีออกมาขอโทษและสำนึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำลงไป แต่ไม่ได้ยอมรับตรงๆว่าใช่กรณีฉาวที่เป็นข่าวหรือเปล่า รายการ Reality 19 Kids and Counting เป็นเรื่องราวของครอบครัวใหญ่หัวโบราณที่แสนจะยุ่งเหยิง โดยออกอากาศมาตั้งแต่ปี 2008 และได้รับความนิยมเรื่อยมาจนถึงปีนี้ ก็เข้าสู่ซีซั่นที่ 10 แล้วล่ะค่ะ